ที่สี่โมงเย็นนะครับ อีกห้าร้อยบาทรวมเบ็ดเสร็จ สามพันสามร้อย บาทนะครับ สำหรับปลาไซส์เอกวันนี้เราเล่นปลาพิ
กราบสวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับกันกายเดอะแฟมิลี่นะครับผม
ครับผมเจ็ดสิบหมายนักกีฬาทั้งหมดเจ็ดสิบท่านเจ็ดสิบชีวิตครับวันนี้
วันนี้เราก็อยู่กับบ่อที่เราคุ้นชินแต่อาจจะไม่คุ้นตานะครับผมเนื่องจากเจ้าของบ่อได้ทำการขยายบ่อใหม่นะครับผม
นะครับสำหรับสถานที่จอดรถนะครับด้านนอก
อ่าเสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินครับไมค์ไม่ได้เอามาครับวันนี้
นะครับสามารถจอดได้ด้านในนะครับคุณจอดลงไปได้ฮอดฟากกอกล้วยคุณนะครับ
ขยายบ่อใหม่เพื่อแต่ก่อนรับได้ห้าสิบห้าคันตอนนี้
เราเกียรติไถให้ท่านเรียบร้อยนะครับถ้าฝนไม่ตกไม่ต้องห่วงครับออกได้หมดนะครับ
ให้รับนักกีฬาเพิ่มได้ เจ็ดสิบคันนะครับนะครับผมวันนี้ครับ แมตช์นี้แมตช์ประจำเดือนมีนาคมนะครับสอง
สำหรับบ่อเรานะครับก็มีการขยายเพิ่มไปอีกสามสิบเมตรนะครับเป็นแปดสิบเมตรนะครับก็
ห้าหกหกนะครับผม วันนี้ครับ ก็มีหัว
ปรับดินได้
สองหมื่นไซส์ A นะครับผมแล้วก็
ระดับประมาณนึงนะครับก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ
หัวหมื่นนะครับผมไซส์ B แล้วก็ไซส์ C
ดินกับพังเรื่อยครับบ่อเก่ากระไดต่อไปก็ที่ได้
หัวห้าพันแล้วก็น้ำหนักสูงสุดหัวห้าพันนะครับ
เฮ็ดแนวกั้นแนวอย่างอยู่นะครับ
วันนี้ครับเราก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศครับ
เพราะฉะนั้นนะครับเต็มพิกัดวันนี้นะครับ
สำหรับแมตช์นี้ครับ
สามพันสามร้อยบาทนะครับ
ทั้งหมดเจ็ดสิบสายนะครับผม
ไม่เล่นซูเปอร์ วี ไอ พี นะครับสองพันแปดร้อยบาทนะครับ
อ่าตอนนี้ก็เวลาหกโมงกว่าแล้วครับผมจับฉลากหกโมงครึ่งเหมือนเดิมนะครับผม
ถ้าเล่นเฉพาะคันนอกนะครับ สองพัน
มาครับผมจะพาไปชมบ่อที่เขาขุดใหม่นะครับผม
สี่ร้อยบาทนะครับเล่นเฉพาะปลาเกมนะครับนี้นะครับ
นี่นะครับผม
เหลือเวลาอีกหกนาทีเราจะเริ่มจับฉลากขอเรียนเชิญ
บ่อที่ เจ้าของบ่อได้ทำการขยาย
นักกีฬาทุกท่านนะครับ
ลอกออกมาให้มันกว้างอีกนะครับ
ตรวจ รับฉลากนะครับ
เพื่อรับนักกีฬาได้เพิ่มอีก เป็นเจ็ดสิบสายนะครับทั้งหมดนะครับ หมายนี้นะครับผมมันมีมีตำนานนะครับผมหมาย คือ หมายมุมครับที่ใครต้องการอยากได้ครับมุมก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับผมมุมเก่านะครับ
คนที่มาประจำได้ละบาท อาเรียนเชิญทุกท่านครับเรียนเชิญน้องมน
นี่มุมเก่าแล้วขอบบ่อเก่าอยู่มุมนี้นะครับผมแล้วก็
ปีวายเรียนเชิญออกจากปีวายยาลาครับเรียนเชิญป๋าเกียรติป๋าโตครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นขยาย ขยายออกไปใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ขยายเพิ่มนะครับผม
หนุ่มนะครับทุกท่านนะครับร่วมเป็นสักขีพยานในการสองโมงครึ่งนะครับ
วันนี้ครับก็มีแต่ระดับมือโปรครับ ส่วนเราครับ มวยป่ามอนครับก็อาศัยทูๆไถๆไปครับผม มาดูครับผมว่าวันนี้จะได้ปลาไปกินบ้านไหมครับ ติดตามครับผม ครับผม ตอนนี้เราก็เริ่มจับฉลากแล้วนะครับ เราจับฉลากเข้ามาแล้วเตรียมของกันครับผม
ไม่ได้เล่นกันเลยเนาะ
เออมามามาเอามาเปลี่ยนกันเจ้าเด้อเอากัน
เปลี่ยนกันปะ
หมายเลขหนึ่งผมเห็นป้ายมันอยู่กลางบ่อดูพี่
บอกหนึ่งอยู่
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเจ้าไม่อยากได้ทั้งเนี่ย
คักแท้วะ
ผมเห็นมันหลุดมันแถวแถวพี่ล่ะ
มองดินไหม
ผมเห็นแต่หมายเลขสองปักอยู่นะ
นะมาบอก
นี่อย่างมันแบบอยู่หัวก็แห้งอยู่ไก่กว่าเก่าไปที่นี่
โอ้
เรียนอึ้งน้ำเพิ่นหมดเลย
ว่าครับ
ก็อยู่แถวลุงจอดตีล่ะ เออที่เราไม่จอดนี่
ว่าหนึ่งอยู่บ่อยู่ใกล้คุยเกียรติอ่ะ
อ่ะจับจับ
ชัว เจ็ดสิบ
ไปเลขห้า
เลยห้า
ไอ้ไอ้ไปไปไปอยู่น้ำเนี่ย
กลางปลาเกียรติ กลางปลาเกียรติ
โอ
มองดีมองดีมอง้ดีอยู่
ไปอยู่ยังไปอยู่ไกลกันอยู่
ไปไปอยู่น้ำเนี่ย ไม่เอาแต่ซุปเปอร์ค่ะ
ขนาดนั้นยกบ่ลึกเลยเนี่ย
ขาคอยก่อนเด้ออย่าพาไป
ปัจจุบันรับเอียงอีกละ
อันนั้นเดียวจับเลย
มาอยู่น้ำกันเลยอยู่กันกันห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าเรียงกันเลย
มันที่ได้ว่า ผมอยากได้กลางบ่อนี่คือเขา มามาบ่อนี่ได้ไม่ได้หมายดีแจ๊กเดียว
เดี๋ยวคอยสิโอ้มันไปบ่ได้ละ
ไปได้นี่ไปไปได้นี่อยู่อะไรหมดจอด
ไปไหมเอารถเข้าไป
มาดูก่อน
ถ้าเบิ่งหน้าพริกนี่เราอยู่น้ำกันปะ
นี่ครับผม
มาจับเลยเจ้า ขอเอาตามเจ้าบอกได้นะ
หมายเลข
นิ่มๆนะ
หมายเลขห้าครับมานี่ครับผม
ให้เอานิ่มๆได้นะเมื่อกี้นะ
มาดูกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่งไก่พูดอะไรยัง
<coughs> ครับผมสำหรับหมายวันนี้แล้วครับผม เบอร์ห้านะครับ เราได้มาอยู่ที่ท้าย เกือบท้ายบ่อนะครับผมบ่อที่เป็นทำการขุดลอกใหม่นะครับ มาดูกันครับผมว่าวันนี้จะได้ปลากลับไปกินบ้านหรือเปล่าครับ เตรียมของกันครับผม
ไม่ได้ปลาหลายแบ่งปลาไปกินเลยเด้อมานี่หนุรู้ชะตากรรมเลยเด้อ
ครับผม สำหรับไม้วันนี้เราครับ ก็อยู่ที่ ท้ายบ่อนะครับผมจะจะเกือบเกือบท้ายบ่อนะครับเป็นบ่อที่หน้า หน้าเดี่ยวขุดลอกมาใหม่นะครับ ชมครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปเตรียมเหยื่อกันครับผม สำหรับเหยื่อวันนี้นะครับผม ก็จะมีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไปครับ ก็จะเป็นของ ป่าเทิดนะครับผมซุปเปอร์แม็กตัวนี้นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสครับผม มีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไปครับ ปลากินเป็นเรื่องแปลกครับปลาไม่แดกเรื่องธรรมชาติครับ ก็หัวเชื้อนะครับ สำหรับ ชิ้นเกี่ยวของเราวันนี้ครับก็จะเป็นเหยื่อเย็นนะครับผม หรือว่านวดนิ่มหรือว่า เหยื่อรสตับอะไรก็ช่างนะครับผมที่เขาเรียกกันนะครับ แล้วก็จะมาใช้ตัวนี้ครับเป็นชิ้นเกี่ยว จะนวดนิ่มนะครับผม
แปดศูนย์ ศูนย์จุดแปดศูนย์นะครับ
ช่างได้ทุกตัวแล้วตั้งหกตั้งหกห้าขึ้นไป ครับผมสำหรับแมตช์วันนี้ครับ
อาท่านใดที่สั่งบุหรี่นะครับอีกหนึ่งซองมารับได้เลยนะครับ
แมตช์ประจำเดือนมีนาคมนะครับสองห้าหกหกนะครับผมหัวสองหมื่นนะครับ ไซส์ A หัวสองหมื่นไซส์ B หัวหมื่นนะครับไซส์ C หัวห้าพันนะครับแล้วก็น้ำหนักสูงสุดหัวห้าพันนะครับ
เหลือบุหรี่อีกหนึ่งซองนะครับ
วันนี้ครับผม สู้ศึกกับเจ็ดสิบสายครับผมมีแต่ระดับเซียนมือโปรนะครับผมเจ็ดสิบสายครับ
นายแอมเนาะ
ส่วนเราก็มวยป่าครับผมอาศัยทูๆไถๆไปครับ ตกปลาว่าเก่งครับผม อาศัยตกบ่อยๆเอาครับปลาเกียรติบอก <coughs> ปลาเกียรติบอก เก่งไม่กลัวครับ <laughs> ปลาเกียรติบอกเก่งไม่กลัว <laughs> กลัวแต่ไม่มีดวง <laughs> มื้อนี้ครับผมลุยสู่กับ
เหมือนแต่ได้ครับไปขอสูบกันเอาเด้อ
ระดับเซียนๆครับปลาเก่งบอกปลากินเป็นเรื่องแปลกปลาไม่แดกเป็นเรื่องธรรมชาติครับ
เอาวันนี้เรามี
ลุยครับผม ตามตอนครับ
น้ำดื่มนะครับแล้วก็อาหารนะครับจากนายกคนโก้นะครับบริการ
วันนี้ครับ ทั้งหมดตั้งเจ็ดสิบสายครับจะเป็นยังไงครับชมภาพบรรยากาศวันนี้ครับผม
เป็นผู้ชายสูงไม่ตัดน้ำหนักนะครับ ขันนอกเราจะเริ่มที่เก้าโมงเป็นต้นไปนะครับ
ตอนนี้เราทำการบอมเหยื่อครับ เดี๋ยวมันก็อิ่มครับ
ตอนนี้ก็กำลังอ่อยเหยื่อกันนะครับคนละสามขีดนะครับสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดนะครับสองร้อย สิบขีดก็ประมาณ กินหนำสำราญครับพี่น้องมหกรรมเกียร์เหยื่อปลานะครับ แต่เราก็ยังหมูหัวอึ้ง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 อยู่ อ่าเริ่มชั่งปลาเลยนะครับ ผู้ใดหลังงัดทวนทวนด้วยคุณนะครับสู้กันทั้งวันนะครับ
ว่า เป็นได ปลาเกียดเราทำไมเงียบจัง กำลังเรียนทานเขาอยู่ดิส่วนจานส่วนจานอยู่
บ่เป็นหยังบ่เป็นเทื่อแรก
นั่น ปลาลอยเต็ม
เอาเมียมาคุ้มเอาเมียมาคุ้มได้ตอนนี้ไหม
เอาปลาสวัสดีครับ มื้อนี้บ่ลงบ่มื้อนี้
บอก อึ๊บโอ้โห
ซุ่มของพุทธวัน
แค่ปอกเฉยๆก็สับ
แค่ขยับกระสับแล้ว
ไปคือว่ายังบ่ได้เป็น
มันลอยยุงเท่งอยู่ เพราะว่ามันลอยต่ำขึ้นยุงเท่ง
จากจากดินเก่าไปถ้าคุณป่าท่านเห็นตัวอยู่
นะ
บ้านท่านนี่จากบ่ไล่ต่อถ้าคุณป่าท่านขึ้นได้ตัว
อืม
มันขึ้นที่เราบอกพัฒนาอยู่
ครับ
เดี๋ยวบ่ได้ลอยเท่าเสา
แล้วโจมแล้วต่อ อืมมันอยู่พื้นหมดละ
ปลาอย่างคือบ่มีแห้ง
มันขึ้นมาหายใจมันนึง
เบาแรงๆเนี่ย โอ้ยปลาหกขีด
อีกผู้หนึ่งไปใส่พยเปไปใส่
วันนี้ปีไปเลยบัตรตีบันหินลอง
อืม
เมื่อวานนี้ไปเรียนบันหินลอง
ได้จักตู่ค่ะ
ได้สิบเข้าหาง
หมายเลขยี่สิบสอง
หางเป็นยังบ่มันหางเจ็ดขีดแปดขีด
หลานปู่เสือรอน้ำหนัก
โลแปดโลเก้าสองโลคน
เอาคนเอา
อืม
เขา
ป่าบ่ธรรมชาติบ้านป่าพื้นบ้านเฮา
คนคนเอาแล้วปลดปลาแล้วเขาลึกเยอะ
ศูนย์
กินเลิกกินเลิก
หก เก้าส่งบัตรครับ
วิ่งแล้ว
ขันนอก วี ไอ พี Super วี ไอ พี เราจะเริ่มที่เก้าโมงเป็นต้นไปนะครับ
พามาดู
ตอนนี้เราจดสกอร์ปลาเกมก่อนนะครับปลา หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ หายากนะครับ
พามันลูก
มาเลยนะครับถ้าคิดว่าเป็นปลา หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ก็หายากนะครับ
บ่แม่นปลามันเตะทุน
ปลาที่ทุนลึก
ครับปลาเตะทุน มันหยุ่นไหม
แปด หก
มาเบิ่งที่ว่ามาเบิ่งทางนี้สิในที่เว้าไว้นี่ว่ามันต้องเข้าด้านนี้ปลามันหอมขี้ดิน ระวังไว้ทอมาทางนี้ แม่นอีหลีบ่อเก่านี่มันเป็นเหม็นขี้ดินเด้
หมายเลขสิบหกอภูเวียงรอน้ำหนัก
ปลาไส้จะได้เกาะ
แปดครับแปดปลาไส้
ปลาไส้แปดเลยครับ
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
แปดแปดแปด เอาบ่เอาเรื่องซะพอ
ให้มันเข้าคอลึกๆก่อน
มันปวดยาก
เห็นว่านี่ปลาแปดขีดมาเลย
เอากินไงดิ มันเป็นไง
ปากนี่ครับ
กินปลาไปทุกตัวแล้วอย่างมัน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 บ่รุนแรงเสีย
ปลาหกขีด
บ่เป็นหยัง
เมื่อกี้ทอนคืนฮอตสีดำ
หมายเลขสิบสี่มดแดงฟิชชิ่งรอน้ำหนัก
อยู่แปดขีดไปตั้งให้เด้อ
นี่เสียโอกาส
ศูนย์หกเก้า
น้ำพัดน้ำพัดพอมันเป็นแมน
ว่ามีพัด
มันพัดเป็นวังตายมั้ง
ไป ไหลไปนี่
จบแต่สีรอนกันผู้เฒ่านี่
บ่แล้วน้ำเพิ่นพัดไปผู้เดียวนึง
ผู้เฒ่านี่แหม
นี่ปลาแปดขีด
เออตัวนี้ต้องซื้ออยู่ เขาบ่ละพอ
เข้าปากบ่ล่ะ
อันนี้ให้ความเห็นบ่ได้เลยให้สังขารสังขารหมดเด้อ
เขาปะ เข้าปากไหม
เข้าปาก
หายเราเบิ่ง
เข้าปากเลย
เอาเล่นบ่เนี่ย
เปล่าเล่นมาที่
อย่านั่งนี่เล่น
เอาปวดปากวัน
เล่นข้าเบ็ดจุดยัง เปล่าเด้
หวานโลเนาะมันสั่นๆเนาะ
ต้องคนนั่งเงียบ เงียบ
ศูนย์หกสี่ตัวนี้ขึ้นมานำที่หนึ่งปลาไซส์รองพิกัดศูนย์หกห้านะครับ หมายเลข สิบหกอภูเวียงรอน้ำหนัก
มองเก้าไป
ดูครับตอนนี้ ศูนย์เจ็ดเก้าส่งบัตรครับ
เป็นปลาแปดเจ็ดเก้า
ปลาแปดปลาเจ็ด
อืม ปลาแปดได้เจ็ดเก้าแล้วอีกนี่เนาะปลาแปดแล้วเนาะ
ปลาหก ปลาหกสองซุ้มนี่ปลาหกนี่ปลาหกขีด แล้วปลาหกขีดไปสร้างมัน แต่ว่าอยู่ไก่แต่ โคตรเมื่อย
ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
เราลงเอาก็ลงยี่สิบนาที
ขันนอกเราจะเริ่มเก้าโมงเป็นต้นไปนะครับ
สิบนาที
ปลาที่ในสายก่อนเก้าโมงนะครับไม่มีสิทธิ์ชั่งนะครับ
เอาก็ลงได้สิบนาทีตัวนี้
กลับมาปลาหายเมื่อถึงบ่ มันไก่
ว่าบ่ว่าแล้ว
มันไก่
เรียบร้อยโอ้ย
หวานคักแต่เนาะ
มันคือบ่ติดเลย
ศูนย์
กลับมาแล้ว กลับมาหาเหยื่อแล้ว
บ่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 มีคนไปนี่ ยากอ่ายากตกปลาอยู่บ่ได้ไปเรียกดอกงานตกปลาครับ งานตกปลา
กำลังคือ
อืม
อุ้ยแกมันลงเลยก็กับว่า หลุดน้ำ ป่าลอยอยู่
เออปลามันลอยบน
อีกหนึ่งตัวนะครับ อ่ะเก้านาฬิกานะครับเริ่มขันนอกนะครับ มีท่านใดออกมาชั่งไหมครับนันเนมอ่านันเนมช่างอานาเซียเริ่มขันนอกนะครับ ของนันเนมขึ้นก่อนนะครับ
เต็มหางมาดิ
หลังจากของนันเนมจะเป็นขันนอกชั่วโมงที่หนึ่งนะครับ
เต็มหางมาดิ โอ้แห้งมาดิ
ขันนอกเราเล่นปลาพิกัด
ของแท้
ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับชั่วโมงที่หนึ่งเงินสดห้าพัน
บ่แน่ดอกมีสองดวง
บาทนะครับ
แต่น่าสิเกี่ยวแหละ
ดูก่อนดูก่อน
เอาปากวะ
โอ้
หมายเลขหกสิบเอ็ดรอน้ำหนัก
ไม่ใช่เหรอ
เต็มหาง เต็มข้าง พอปะ
ดูครับตอนนี้
ออกข้างกันแล้ว
หมายเลขยี่สิบห้าครับเหยื่อปลาวาฬ
สังเกตสังเกตระดับทุน ถ้ามันตอกลงหรือถอนขึ้น สับอย่างเดียว
รอน้ำหนัก ศูนย์ห้าเจ็ด
ที่เข้าปากอยู่ทำไมมันหลุด
ไม่ทันครับลังท้ายที่ศูนย์หกหนึ่ง
เบ็ดดวงน้อยๆเอง
ที่หมายเลข สิบหกอภูเวียง
ซับ
รอน้ำหนัก
ซับคอย
ศูนย์
เบ็ดต้องมาซ้ำศูนย์จุดห้า
เจ็ด ศูนย์ ส่งบัตรครับขึ้นมานำขันนอก
เข้าไม่จัง นานมาแล้ว
หมายเลขหกสิบสามบ่อตกปลานติชาแอนซุปเปอร์แม็กรอน้ำหนัก
อย่าให้พลาดนะรอบนี้ วิ่งเลยนะ
เดินครับ
มันลอยมาสิ
เข้าปากไหมนะคือเข้า คือจังซั่น
ก็ตัวน้อยอยู่ดอกเขาบ่เขาก็สร้างมัน
หมายเลขสี่ หกสิบสี่
โอ
รอน้ำหนัก
้ยป่าน้อยมาแต่ไสวะ <laughs>
บอกอดกับระเบิดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
มีสิปล่อยเซฟ
ที่ตกเราไม่ได้กินหัวเชื้อนะครับกินหัวอาหาร
จะหมดครึ่งแรกแล้วครับผมตอนนี้สิบ เอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีแล้วครับ
สี่นาทีสุดท้ายครับพี่น้องครับ
อ้าว สี่นาทีหรือหกนาทีหกนาทีสุดท้ายครับ กรรมการเริ่มหิวเข่าแล้วมั้ง นี่ครับผม
ป่าไซใส่มือรู้สึกว่ายางขันก็สู้เดือด
ธรรมดาที่ไหนครับ พกพัดลมมาพร้อม สบายเกิน
น่าจะเดินประมาณสามกิโลเมตรได้นะครับตอนนี้เนี่ย
ตามกันต่อครับ
ไม่ใช่หมูวาง
เอ๊ะเขามีแก้วน้ำทิพย์โตอยู่เขารอด
ครับผมเวลาก็หมดลงแล้วครับ
พิเศษสามหมายเลขสามสิบแปดมดแดงฟิชชิ่ง
สำหรับแมตช์ ประจำเดือนมีนาแมตช์นี้นะครับผม หมดการหมดเวลาแข่งขันแล้วนะครับ
รอน้ำหนัก
เก็บของใส่ตกลง
สำหรับเราก็ วันนี้ก็แห้วเหมือนเดิมครับผม
ตาไปแล้วครับ
ไม่ได้อะไรเลยครับผม
นะครับรอน้ำหนัก
เดี๋ยวเก็บของกันครับกลับบ้าน
มาดูตาตั้งไปนะครับตอนนี้
เดี๋ยวมาดูปลาครับที่ได้วันนี้จะได้กี่หางนะครับ
ศูนย์เจ็ดสองไม่มีผลนะครับผมเป็นนั้นว่าจบการแข่งขันอย่างสวยงาม
การแข่งขันเรียบร้อยแล้วครับสำหรับแมตช์นี้ครับ
ขออนุญาตประกาศผลรางวัลการแข่งขันบ่อตกปลาสมบัติฟาร์ม แมตช์วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิ หก ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเงินสด สองหมื่น บาทปลาพิกัด ศูนย์จุดแปดศูนย์ ได้แก่หมายเลข หมายเลขสามสิบห้าครับทีมงานน้าแอมทันหางขอเสียงปรบมือให้กับแชมป์วันนี้ครับผมหน้ากรรมการนะครับได้รับ
สุดยอด
สองหมื่น บาทไปนะครับอันดับที่สองเงินสด สี่พัน บาทหมายเลขหกสิบสองครับนักแต้วเหยื่อปลาหวานนะครับ
โอ้สุดยอดครับผม
อันดับที่สามหมายเลขหกสิบสามครับเงินสด สองพัน บาทนักหวีดทีมงานนักนิชาแอนซุปเปอร์แม็กนะครับ และอันดับที่สี่เงินสด สองพัน บาทนะครับหมายเลขหกสิบสาม หกสิบสามนะครับนักหนุ่ยนักนิชาแอนซุปเปอร์แม็กนะครับ และก็ชนะเลิศปลาไซรองพิกัด หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ได้แก่ หมายเลขสิบสามน้าแมนมดแดงฟิชชิ่งนะครับ
ตัวเดียวที่
อันดับที่สองเงินสด สี่พัน บาท หมายเลขหกครับนักอิ๋วเหยื่อตกปลาและทุน เอ็น อี นะครับ อันดับที่สามหมายเลขสี่สิบสองครับเงินสด สองพัน บาทนักปลาเหยื่อตกปลาดีวายนะครับ อันดับที่สี่เงินสด สองพัน บาทเป็นของหมายเลข หกสิบเจ็ดครับนันแม็กกี้เหยื่อตกปลาและทุน เอ็น อี นะครับ ปลาไซรองพิกัด ศูนย์จุดหกห้า เงินสด ห้าพัน บาทชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้แก่ หมายเลขยี่สิบหกครับแพตกปลาบ้านท่าศิลาเชียงอุบลรัตน์นะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬานะครับและอันดับที่สองเงินสด สามพัน บาทนะครับหมายเลข
แล้วสำหรับวันนี้ครับ ปลาที่เราได้ครับผม มาดูครับ จะได้กี่หางครับ ปลาสำหรับวันนี้ครับผม
ถึงสิบไหม
จะน่าจะประมาณสิบหาง สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดหางครับ
อ่ะ
แต่ว่าไม่ได้รางวัลครับผม โอเคครับสำหรับ วันนี้ก็ขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็ขอ อย่าลืมฝากกด ติดตามนะครับผมไม่ว่าจะทางเป็นทางเพจ
ปลาจะตก
ทางเพจหรือว่าทางเฟซทางเพจ Facebook หรือว่าทาง YouTube นะครับผมขอฝากกดติดตามกด กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ปลาได้สิตก